เขี้ยว
แล้วบ้านนี่มีฐานะร่ำรวยอะไรบ้างไหม
เอาบ้างก็พอมีฐานะอยู่
ร่ำรวยใช่ไหม
ร่ำรวย
เออ
คนจีนนะเขาต้อง ห้อยผ้า ต้องห้อยผ้าอย่างนี้คนจีนน่ะราชวงศ์น่ะ
โอ้พอก็นั่งจ้องมองเหียอยู่พักหนึ่ง นั่งแน่เหียมันก็ไม่ขยับเลยอ่ะ
เออ
มันไม่รู้สึกอะไรเลยนะพอก็นั่งจ้องมองเหี่ยวไว้และทีเนี้ยสักพักได้ยินเสียง
อะไรวะ
ปลาตอกเหี่ยวเว้ย
อ๋อ
ปลา
เราต้องแห
ไป
ตอดแห
ตอกเหี่ยวแล้วโอ้ทีนี้พ่อกูสนุกเลยมองเหี่ยวมังเลยทีนี้
เออ เออ
พอปลามันตอกเหี่ยวเจ๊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 พ่อกูก็ดึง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 
ดึงอะไร
ดึงเหี่ยวอ่ะ
เออ
สักพักหนึ่งพ่อกูร้องอุ้ย
เออ
อะไรวะ
ไอ้แม่งเอ้ยปลากัดเหี่ยวเว้ย
เฮ้ย
ไอ้ปลาไม่กัดเหี่ยวแล้ว
ปลามันกัดแหแล้ว
แสดงว่ามันติดเหี่ยวพ่อกูแล้ว
มันติดแห
พ่อกูก็ดึงเหี่ยใหญ่เลยดึงไปดึงมาดูไอ้ห่าเหี่ยไม่ขึ้นเว้ย
มันทำอะไรวะ
เหี่ยติดต่อ
แหติดต่อ
ไอ้เหี่ยติดต่อเลย
เออ
เหี่ยมันติดต่อไง
มึงเจอกับมันบ่อยอ่ะ
พอเริ่มโมโหแล้วทีนี้นะมัน เจออะไรวะ
มึงเจอแหบ่อยอ่ะ
อ๋อนั่นน่ะมันเป็นเหตุตรงตะกุง นั่นแหละพ่อก็
ตอนแหว่า
อ้าวมึงดึงแหแล้วดึงแห
นี่ลูกไข่เนี่ย นั่นแหละพ่อกูก็ดึงเห็นดึงไปดึงมาพ่อกูดึงปลั๊ก
เฮ้ย
เป็นไงวะ
เจ้ากรรมเหียคักเลย
แหขาดเลย
พอ
หากินไม่ได้
มันหากินไม่ได้แล้วพ่อก็ไม่รู้จะทำยังไงเลยตัดสินใจไปเหียกลับมาบ้าง
แบกแหกลับมาบ้าน
แบกกลับมาบ้าง
เอามาทำอะไร
ให้แม่เนี่ยเย็กให้
เดี๋ยวก็แม่ทำอะไรนะ
แม่มีอาชีพเย็บจักร
อ๋อแม่มีอาชีพเย็บจักร
เข็มมึงรู้จักอะเข็มอะเข็มสอยเหีย
เข็มสอยแห
นั่นแน่เข็มมาเข็มแหลมๆนั่นน่ะแม่กูแทงเหียเลย
เออ
นั่นแน่พอกูก็ไปเหียกลับมาบ้างเว้ยวันนั้นแม่กูก็นั่งเข็มมาร้อยเข็มอะแม่กูก็นั่งสอยเหียเว้ย
นั่งสอยแห
สอยเหียเย็บกลางไปเย็บกลางมาพ่อกับแม่
เย็บกันไปเย็บกันมา
ตอนนั้นแน่พ่อกับแม่กูมานั่งเย็บกลางอ่ะ
เออ
นั่นแหละเขาสองคนก็ร่วมด้วยช่วยกันเย็บเขาก็เย็บกันไปเย็บสอยเย็บสอย
เย็บกันไปเย็บกันมา
สอยครึ่งสอยลงสอยครึ่งสอยลงสักพักหนึ่งพ่อกับแม่กูทะเลาะกัน
เอาทำไมวะน่ะ
พ่อกูเย็บไม่เป็นไงเย็บหีขาดเลย โอ้โห
แหมันขาดเลย
แม่โมโหจัด
แต่พูดถึงเรื่องเย็บนี่เย็บเก่งกันทั้งบ้างอ่ะ
จริงเหรอ
จริง
จริงใช่ไหม
อันนี้กูคงที่ไหนเนี่ย กูคงเจียง
เออ สำเนียงมันได้
กูเล่าถึงไหนแล้วเนี่ย
ได้
เย็บกันทั้งบ้าน
พ่อเนี่ยเย็บแหขาด
พูดถึงเรื่องเย็บนี่เย็บเก่งกันทั้งบ้างนะ
โอ้ย
เย็บเก่งกันทั้งบ้านเลย
พี่สาวก็เย็บเอง
เออ
พี่ชายก็เย็บเองพี่สาวกูนี่ไล่เย็บโทษรัชอาณาจักรเลยตอนนี้พี่สาวกูตายคาจักรไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
มังเย็บทั้งวันทั้งคืน
ช็อกไงช็อก
มรดกตกทอดมาถึงพี่ชาย
ใคร
พี่เบียด
พี่บิ๊ก
พี่เบียดนะ อุ้ยนี่ ผู้กับผู้เป็นคุมเป็น
มึงพูดเรื่องนี้เหมือนองค์หญิงก็ภูมิใจไงไม่รู้นะ
แสดงว่าองค์หญิงนี่อยากเห็นต้องตะกุงกูอ่ะ
อ๋อใช่
นั่งเนี่ยโอ้โหไอ้เด็กเนี่ยเย็กทั้งวังทั้งคืน
เย็บทั้งวันทั้งคืนเลย
ไปไล่เย็กที่นู่นที่ไล่เย็กที่นี่ที
ลูกค้าเขาเยอะเลย
ล่าสุดไปนองนครสวรรค์
เออ
มึงเชื่อมั้ยมันโกหกเมียมาว่าจะออกไปเปลี่ยนแบต
จริงดิ
มันไม่ได้เปลี่ยนแบต
แล้วมันไปทำอะไร
ไอ้ไปมันไปหาเย็ดแถวนาง
ไปหาลูกค้าเย็บผ้าแถวนั้น
ก็ลูกค้าโทรมาให้จะอยู่กับเมียก็เกรงใจก็เลยโกหกเมียว่าออกไปชักแบต
ออกไปชาร์จแบต
ไปเปลี่ยนแม็กด้วยนั่นแน่ไปกับเจี๊ยสองคนไปเย็ดกันสองคน
อ๋อไป เย็บกับพี่เจี๊ยบเหรอ
ลูกมือลูกมือ
ลูกมือนั่นแน่
แม่ลงมือ
เขาช่วยสอยเข็มไงเอาได้สอยเข็ม
ไปช่วยกันสอยเข็ม
เออ
โอ้แล้วพี่ชายกูได้รางวัลนะ
ได้รางวัลด้วยเหรอ
ได้รางวัลด้วยเขากะโหลกเยก็ได้
ว้าว
ตีลังกาเยก็เป็นนี่ตรงนี้เขาไล่ฉายาเลี้ยวอ่ะ
ว่า
ปิงจ่องยุคผู้ยอดเจี๊ยบ
โอ้พี่บิ๊กเนี่ยไปยอมยุทธเลย
สุดยอดเลยอ่ะ
อะไรไอ้น้องอีกคนล่ะ
มึงจะเอาใครอ่ะ มึงระบุตัวมาเลยสัตว์ผู้ไม่ดีมีเรื่องกูแน่
ไอ้บองอ่ะไอ้บองอ่ะ
เอา ไอ้บอลก็ได้
ไอ้บอลอ่ะ
ไอ้บอกว่า ตัวแต่ตัว เขาเย็กเนี่ยเขาใช้แค่ข้อไอ้บองเย็กทั้งตัวเลย
ก็เขานั่งจากไง
ลูกค้ามาบอก
อ๋อเหรอ
ลูกค้าบอกไอ้บองไปทั้งตัวเลย
มันเหยียบจากไงมันปั่นจากไง
ตาย
และกลัวจะไม่รู้ว่าไม่กลัวคนจะไม่รู้จักมีเปิดคลิปไปดูด้วย
แง่
เอาเขาโฆษณาไงว่าสินค้าเขาเย็บจักรได้
ก็มานั่งดูวิธีการ
ไอ้แล้วอีกคนอ่ะไอ้น้องคนกลางอ่ะ
เอ้ มึงว่าพรุ่งนี้พองทิพย์จะเลี้ยงเหมือนเราเหรอวะ
โอ้เขาไม่จังไรเท่าพวกเราแล้ว
นั่งแน่ไอ้บอก
ไม่ใช่เลย
ช่างมาเหอะมันยังเหล็กอยู่
และไอ้น้องคนกลางไอ้เบล
ไอ้คนกลางไอ้เบลอะ
ว่าข้ามขั้นตอนไปเหรอ
เฮ้ยไม่ต้องข้ามหรอกอยากรู้ว่าตอนเช้านะเขาตื่นมาเย็กนะจริงไหม
อยากรู้
เขามีลูกมีเต้า
แล้วพอตอนเช้ารู้สึกว่าจะกลับช้าเลยเปลี่ยนเวลามาเย็กตอนเที่ยงนะจริงไหม
มันก็แล้วแต่
ก่อนจะออกจากบ้านเนี่ยก็สั่งเสีย จริงหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดไปงานค้างแล้วถ้าเกิดไม่ไปเนี่ยจะต้องมีสองจริงไหม
ไอ้ สักนี่เสือกเรื่องเสาบ้าง
เขาแค่อยากรู้ข้อมูล
แม่งเสือกเรื่องเสาบ้างมึงอยากเลิกคบมังเว้ย
เขาอยากรู้ข้อมูลเฉยๆเรื่องเย็บผ้า
แต่ไอ้เบลรู้ไอ้เบลถีบหน้ามึงอะ ไอ้
เชิญด้านในดีกว่าเชิญด้านใน
ไปสงสารเบลอะ สงสารไอ้เบล
ว่าอย่างนั้น
หากินเก่งนะ
โอ้โห จริงเหรอ
ก็ดีแล้ว
ใช่
ทำมาค้าขายลูก
ช่วงนี้เนี่ย นักท่องเที่ยวจีนเข้ามาในประเทศเราค่อนข้างเยอะ
อือฮึ
ก็ดีเหมือนกัน
ดีลูก
เขาจะมาใช้สิทธิ์เลือกคู่ใช่ไหม
ไอ้ มานอนอะไรเนี่ยลุก ลุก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  นี่แหละของจริง
ไหนนอนใหม่สิ
นอนนอนนอนดี
นอนใหม่นอนใหม่
ตะปิ้งเบลอเลย
ไม่ไหวพี่
ๆทำไมเรา
พับเปียกอะ
นอนนอนเร็วเพราะองค์ท่านชอบ
อ่า
พับเปียกแล้วพอพับแล้วมันปวดอะพี่
นอนนอนนอน
เออนั่นน่ะจะได้รู้สึกความรู้สึกเมียมึงมั่งนี่ แม่งเห่อหนังเหลือเกินไปให้เมียทำ
เอ้าเมียอยากเป็นเท้าศรีสุดาจาง
ไหน
แม่งตอนจะมีรายการแม่งไปทาหน้าให้เหมือนไอ้นี่ด้วย
โอ้ อุ้ยเสด็จแม่
พูดยังไงลูก
ผู้หญิงคนนี้ดีนะพี่ครับ
ทำไมลูก
น่ารักเนี่ย
น่ารักยังไง
เจอครั้งแรกเอาขนมเปี๊ยะมาถวายด้วย
กูนั่งไม่ไล่เร็ว
โอ้แม่จะโวยขนมเปี๊ยะไส้ไข่เค็มด้วย
ไหวไหมจ๊ะไหนขอดูหน้าหน่อยสิ
โอ้โห ทำพับเป็ดไปจากไข่เค็มกลายเป็นไข่ทะลักไปแล้ว
ไม่ใช่ขนมปังไส้ทะลัก ไหน
สาวจีน
สาวจีนพระเจ้าค่ะ
โอ้โห
เป็นคนมีกระตังนะดูนั่นน่ะ ยังเป็นสารกระตังเลยเห็นไหม
อายเขาอายเขาเขิน
อายลูก
สี วันจกโท 头要变秋老，สี สีเศร้า
เดี๋ยวไอ้กูถามจริงแม่ยังจำเป็นบ่วะ
เขาชอบเพลงจีนไง
คือหากบหลงปังกูหมดตรงไหนวะ
ใส่ 该是วันจกโท头要变秋老
ฟังให้ดี
หลุงปอก ผัวอีกี ได้อีกีหลงอีกีผีกี ปอกอีกี ปอกลอยกี ปอกอีกี อีกีอีกีหลงปอก
ไอ้เบล
อ่ะ
ไอ้ตัด
ฟังเพลงจังรู้เรื่องอ่ะ
เขาชอบเพลงจีน
เอาปอกลอยกี
มันไม่ใช่เนื้อนี้
พี่ยืนตักฟงค่อย โอ๊ย ตีซะเจ็บอ่ะ โอ๊ยเจ็บจางเว้ยโอ๊ยเสียหลังว่ะสีแล้วก็บวมหลังแตก โอ๊ยจะโอ๊ย
เอ้า ทำไมเพลงสั้นจังจ๊ะ
ไม่ร้องต่อ
เห็นน้ำตาฉันไหลไหม ร้องเพลงมึงเพลงซิกอยู่ใช่ไหม วังนี้ฝอแน่ซิกมึงอ่ะ มึงลองมึง
เดี๋ยวมึงทำถวายกูแล้ว
อ่ะเดี๋ยวกูทำดนตรีให้
โฉแล้วก็จังหลังป๋องจังเจ๊จังแล้วก็จังเจ๋งจงปังแล้วหนิงหน่วงช้างที่เจ๊บอยที่หลวงอีกาข้าจะมาจ่วงจีจ้าจับบอยแกที่จ่าจีเป้
เอ้า
เยี่ยไม่มีจังหวะให้สวมเลย
เพลงเดียวกันเปล่า
ก็มันยังไม่ถึงท่อน
เจอลิเกรู้มาก